คนเกิดวันที่ห้า สิบสี่ หรือ ยี่สิบสาม คุณมีโอกาสจับเงินล้าน ตัวเลขไหนล่ะที่จะช่วยให้คุณจับเงินล้านได้ สวัสดีค่ะ ป้าหญิงจุฑามาศ ณ สงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศค่ะ คลิปนี้นะคะ ป้าหญิงจะมาพูดเรื่องของตัวเลขกันบ้างนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะ คนชอบถามในเรื่องเศรษฐกิจ ปีนี้จะเป็นอย่างไร แล้วดวงจะดีไหม จะได้จับเงินล้านหรือเปล่า มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังบ้างเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันตอบได้ด้วยตัวเลขค่ะ ตัวเลขเนี่ยมีความสัมพันธ์กันเกือบทุกอย่างในโลกนี้เลย สามารถอธิบายได้ด้วยตัวเลขนะคะ ป้าหญิงไม่ได้พูดเอง ทฤษฎีนี้ค่ะเป็นความเชื่อของพิทาโกรัส ปรัชญาเมธีชาวกรีกโบราณนะคะ ซึ่งท่านได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งตัวเลขค่ะ ท่านมีความเชื่อว่าตัวเลขสัมพันธ์กับทุกเรื่องราวในจักรวาลนี้ สัมพันธ์กับทั้งพลังดวงดาว สังคมศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ปรัชญา ศาสนา และแม้แต่เรื่องสุนทรียะนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ เราอธิบายทุกอย่างได้ด้วยตัวเลข ทีนี้ตัวเลขไหนล่ะ ที่จะช่วยให้คุณจับเงินล้านได้ ป้าหญิงเตรียมรายละเอียดไว้ให้แล้วนะคะ คนที่มีตัวเลขที่สามารถจับเงินล้านได้ คือคนที่มีเลขห้าค่ะ เลขห้าเนี่ยนะคะ เป็นเลขที่โดดเด่นที่สุดทางด้านการเงิน ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ numerology นะคะ คือเลขศาสตร์สากล และยังใช้ในเชิงจิตวิเคราะห์ได้ด้วย เขาเรียกว่า numerical psychoanalysis นะคะ ดังนั้นค่ะ เขามีการวิเคราะห์บุคคลที่มีชื่อเสียง บุคคลที่ประสบความสำเร็จ มหาเศรษฐี ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกเนี้ย ล้วนแล้วแต่มีเลขห้า ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมาเลย ชีวิตติดลบ เอ่อ ชีวิตเริ่มต้นรู้สึกเหมือนไม่ประสบความสำเร็จ แต่เชื่อเถอะ ถ้าคุณมีเลขห้าอยู่ คุณมีโอกาสจับเงินล้านได้สักวันหนึ่งค่ะ เลขห้าก็คือคนเกิดวันที่ห้า สิบสี่ และ ยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าใครบ้างที่มีเลขห้านะคะ คนแรกเลยที่อยากจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กค่ะ คุณมาร์คเนี่ยนะคะก็คือเป็นผู้ก่อตั้ง Facebook อย่างที่เรารู้กันเนี่ยนะคะ มาร์คเกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภา หนึ่งเก้าแปดสี่ สิบสี่ ก็คือ หนึ่งบวกสี่ เป็นห้านะคะ แล้วเขายังมีเลขห้ามากกว่านั้นอีกคือเกิดในเดือนพฤษภาด้วยนะคะ รหัสชีวิตของเขาเมื่อบวก สิบสี่ พฤษภา หนึ่งเก้าแปดสี่ อะค่ะ บวกรวมกันเลขตัวเดียว วันที่เดือนคศเกิดบวกรวมกันได้เลขตัวเดียว ก็ได้เลขห้าอีกเช่นกัน ดังนั้นรหัสชีวิตของคุณมาร์กนี่ก็เลยเป็น ห้าทับห้า รวยไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะ อีกคนนึงเป็นคนไทยที่เรารู้จักกันดีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็เกิดวันที่ห้านะคะ ห้ากันยาหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะคะ บวกรวมกันเลขเดียวกันกับคุณมาร์กเลยคือ ห้าทับห้า เช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราพูดถึงเลขตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณมีเลขห้าอยู่ในดวง โดยเฉพาะวันเกิดคือคนเกิดวันที่ห้า สิบสี่ หรือ ยี่สิบสาม คุณมีโอกาสจับเงินล้าน มายกตัวอย่างคนต่อไปกันอีกดีกว่า จริงๆอยากจะบอกว่าให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ ลองไปเสิร์ชข้อมูลดูว่าบุคคลที่รวยเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก เขาเกิดวันที่เท่าไหร่กันบ้าง ขอท้าทายเลยว่าส่วนใหญ่ จะมีเลขห้าอยู่ในดวงค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะที่อยากจะยกตัวอย่างและก็อดจะพูดถึงเขาไม่ได้เลย เขาชื่อคุณพนมยีรัมย์หรือว่าโทนี่จานั่นเองค่ะ แน่นอนว่าเรารู้จักว่าเขาเนี่ยอาจจะมาจากต้นทุนที่ไม่มากนักนะคะ แต่เขาเชี่ยวชาญเรื่องศิลปะป้องกันตัวเนาะ ในที่สุดเขาเป็นที่รู้จักระดับโลกเลยนั่นนะคะ เขาสามารถจับเงินล้านได้แน่นอนนะคะ ดูเล็กก่อนบ่าย ดูเล็กก่อนบ่ายเนี่ยนะคะ เป็นนักแสดงตลกเนาะ เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งเก้าแปดแปด ยี่สิบสาม ก็คือ สองบวกสาม เป็นห้า นะคะ ลองดูชาวต่างชาติค่ะ มาถึงนักฟุตบอลกันบ้างนะคะ นักฟุตบอลอาชีพชาวโปรตุเกสค่ะ คริสเตียโน โรนัลโดนะคะ เกิดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าแปดห้า นะคะ หนึ่งเก้าแปดห้า บวกรวมกันเป็นเลขตัวเดียวก็เป็นเลขห้านะคะ แล้วแถมเขายังเกิดวันที่ห้าอีกด้วย ดังนั้นต้องบอกว่าเขามีโอกาสจับเงินล้านแน่นะคะ ป้าหญิงเนี่ย เกิดวันที่สิบสาม ในดวงไม่มีเลขห้าเลยนะคะ ดังนั้นต้องทำต้องเหนื่อยแต่อันเนี้ยมันนอกจากมันมีโอกาสคนเกิดวันที่ห้า สิบสี่ ยี่สิบสามมีโอกาสแล้วเนี่ย มันมีโอกาสฟลุกด้วยนะคะแน่นอน ทุกคนต้องทำงาน นะคะแต่โอกาสจับเงินล้านของทุกคนไม่เท่ากัน บางคนเหนื่อยยากหืดขึ้นคอทีเดียว แต่บางคน คิดอะไรแล้วมันเป็นเงินเป็นทองโอกาสจังหวะเวลามันสามารถเดินมาบรรจบกันได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นลองสำรวจตัวเองดูนะคะ ว่าเรามีเลขห้าหรือเปล่าถ้าคุณมีเลขห้า และคุณขยัน มีโอกาสจับเงินล้านได้แน่นอนเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ